อีกหนึ่งวัดโบราณที่ตั้งอยู่ริมคลองบางหลวงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย วัดกำแพงบางจาก วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักจากสถาปัตยกรรมที่งดงามอยู่ติดกับตลาดน้ำคลองบางหลวง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ภายในวัดแห่งนี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ สถาปัตยกรรมและศิลปะที่มีการผสมผสาน ศิลปะอยุธยาตอนปลาย และอิทธิพลสถาปัตยกรรมจีนในสมัยรัชกาลที่สามไว้ได้อย่างลงตัว ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังโบราณที่ยังคงภาพสมบูรณ์และงดงาม นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อบุษราคัมซึ่งเป็นพระประธานปางมารวิชัยที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารซึ่งได้รับบูรณะในสมัยรัชกาลที่สามและที่นี่คือวัดกำแพงบางจาก